สมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้นะครับได้ประกาศแยกทางกับเจอร์เก้นคลินส์มันน์กุนซือชาวเยอรมันเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากทำผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายในฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับสมาคมฟุตบอลของเกาหลีใต้ประกาศแยกทางกับเจอร์เก้นคลินส์มันน์กุนซือชาวเยอรมันเรียบร้อยแล้วจากผลงานอันน่าผิดหวังในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพหลังจากตกรอบรองชนะเลิศด้วยการแพ้จอร์แดน สองศูนย์ ซองมงกยูนะครับประธานสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้นะครับได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับการปลดเจอร์เก้นคลินส์มันน์กุนซือชาวเยอรมันออกจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับหลังจากที่พวกเขาตกรอบรองชนะเลิศแพ้ให้กับจอร์แดนไป สองศูนย์ นอกจากนี้ก็ยังมีแมตช์อัปยศนะครับที่เสมอกับมาเลเซียไป สามสาม ทำให้แฟนฟุตบอลหลายคนเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเกาหลีใต้จงใจที่จะหนีทีมชาติญี่ปุ่นครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับคณะกรรมการบริหารฝ่ายเทคนิคของสมาคมฟุตบอลของเกาหลีใต้ก็มีมตินะครับว่าต้องการให้สมาคมเนี่ยมีการปลดคลินส์มันน์ออกจากตำแหน่งนะครับซึ่งนอกจากผลงานอันน่าผิดหวังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เกาหลีใต้วางไว้นะครับในการเป็นแชมป์เอเชียนคัพสปิริตในทีมชาติเกาหลีใต้ก็ถดถอยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะข่าวลือที่มีการงัดข้อกันระหว่างซอนเฮอร์มินกองหน้ากัปตันทีมกับอีคังอินเพลย์เมเกอร์จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้คลินส์มันน์เนี่ยมีเครดิตที่ลดน้อยลงไปนะครับนอกจากนี้นะครับคลินส์มันน์เองก็มักจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีใต้นะครับเขามักจะบินจากเกาหลีใต้กลับบ้านที่สหรัฐอเมริกาบ่อยครั้งนะครับทำให้โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับซึ่งแน่นอนนะครับคลินส์มันน์เองก็จะไม่ได้คุมทีมชาติเกาหลีใต้มาเจอกับทีมชาติไทยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะฟาดแข้งกันในเดือนมีนาคมนี้นะครับส่วนในเรื่องของค่าชดเชยต่างๆเนี่ยตอนนี้ไม่ได้มีการระบุนะครับว่าทางสมาคมฟุตบอลของเกาหลีใต้จะมีการจ่ายเงินชดเชยให้กับคลินส์มันน์หรือเปล่านะครับเพราะว่าเงินชดเชยหากมีการแยกทางกันที่มีข่าวออกมานั้นอยู่ราวๆหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาทเลยทีเดียวครับซึ่งตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมทีมชาติเกาหลีใต้ต่อจากคลินส์มันน์นะครับก็มีตัวเต็งอย่างฮองเมียงโบนะครับอดีตกองหลังของทีมชาติเกาหลีใต้เป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมทีมนะครับนอกจากนี้ก็มีข่าวในเรื่องของพัคฮังซอด้วยนะครับอดีตกุนซือของทีมชาติเวียดนามแต่ในรายของพัคฮังซอน่าจะเป็นไปได้ยากในการเข้ามาคุมทีมชาติเกาหลีใต้ครับซึ่งทัพพลังโสมนะครับก็จะมีคิวลงฟาดแข้งกับทีมชาติไทยนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับก่อนที่จะยกพลมาเยือนทีมชาติไทยวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ในฟุตบอลโลก สองพั พันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนั่นเองครับก็ต้องมารอดูว่าทัพพลังโสมเมื่อเปลี่ยนกุนซือแล้วจะกลับมาเล่นได้อย่างดุดันมากน้อยแค่ไหนนะครับที่น่าจับตามองอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการร่วมงานกันระหว่างซอนฮอมินกับอีคังอินนะครับที่มีปัญหากันในช่วงแข่งขันเอเชียนคัพจะทำให้สปิริตของทีมลดน้อยลงหรือเปล่าหรือว่ากุนซือคนใหม่จะสามารถเป็นกาวใจนะครับให้ทั้งคู่จับมือกันแล้วก็กลับมาทำผลงานที่ยอดเยี่ยมพาเกาหลีใต้คืนฟอร์มเทพอีกครั้งครับส่วนประเด็นต่อมาที่เป็น Talk of the Town ของแฟนลูกหนังไทยนะครับก็เป็นเรื่องของกองหน้าของสุโขทัยนะครับที่ชื่อว่าจักรพงศ์ผลมาศครับโดยในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเกมที่สุโขทัยบุกไปแพ้กับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ประเด็นที่แฟนฟุตบอลสนใจนั่นก็คือลีลาการเล่นของกองหน้าของสุโขทัยนะครับอย่างจักรพงศ์ครับจักรพงศ์เนี่ยเป็นกองหน้าลูกครึ่งไทยกาน่านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีข่าวที่ไม่ดีนักนะครับแล้วก็หายจากวงการไปอยู่พอสมควรนะครับก่อนที่จะกลับมาทำผลงานได้น่าจับตามองอีกครั้งในเกมรีโวไทยลีกเกมล่าสุดครับโดยจักรพงศ์นะครับมีคุณแม่เป็นชาวไทยนะครับและคุณพ่อเป็นชาวกาน่าเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังด้วยการเป็นเยาวชนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับต่อด้วยการเป็นเยาวชนในสโมสรชลบุรี เอฟ ซี โดยเป็นนักเตะลงเล่นในอาชีพครั้งแรกกับสโมสรนนทบุรี เอฟ ซี ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับต่อด้วยการลุยไทยลีกสามกับทหารบก เอฟ ซี ในปีถัดมานะครับจากนั้นก็ถูกดันขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ของอาร์มี่ยูไนเต็ดในไทยลีกสองครับก่อนที่เดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะคว้าตัวไปร่วมทีมนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็มีข่าวที่ไม่ดีนะครับเมื่อมีประเด็นเกี่ยวกับโกงเงินซื้อรองเท้าสตั๊ดนั่นเองนะครับทำให้ทางสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยได้แถลงการพร้อมกับยกเลิกสัญญากับจักรพงศ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับจากนั้นเจ้าตัวก็หายจากวงการลูกหนังไปอยู่สักพักนะครับก่อนที่จะได้เซ็นสัญญามาร่วมทีมสุโขทัย เอฟ ซี นะครับในเกมล่าสุดเจ้าตัวก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บบอลหรือว่าเทคนิคการเล่นก็ถือว่ามีแววเลยทีเดียวนะครับเชื่อว่าหากเจ้าตัวมีโอกาสได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับให้กับทีมชาติไทยเพราะว่าเจ้าตัวมีรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็เทคนิคเบสิกดีนะครับน่าจะมีประโยชน์ในการเก็บบอลในแดนหน้าหากกรณีที่ทีมชาติไทยนะครับได้เจอกับทีมที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับแล้วก็ต้องการกองหน้าที่เทคนิคดีๆแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวสูงในการบุกทะลวงฟันแนวรับคู่แข่งนะครับซึ่งจักรพงษ์เองก็มีโอกาสที่จะทำแบบนั้นได้นะครับตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของมาซาดะ อิชิอินะครับที่จะต้องเดินทางไปดูฟอร์มการเล่นของจักรพงษ์ ในการลงสนามให้กับสุโขทัย เอฟซี นะครับซึ่งทางอิชิเองก็เดินทางไปชมเกมไทยลีกเกือบทุกนัดแล้วก็พยายามจะดูผลงานทุกทีมนะครับให้ครบรวมไปถึงการสเกลนักเตะให้ได้มากที่สุดเพื่อก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญนะครับของทีมชาติไทยของนักเตะหลายๆคนนะครับซึ่งหากจักรพงศ์ทำผลงานได้ดีเชื่อว่าทางอิชิจะเดินทางไปชมเกมของสุโขทัยอย่างแน่นอนนะครับถ้าฟอร์มจลัดแล้วก็รักษาผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถผลิตสกอร์ได้ก็เชื่อว่าอิชิน่าจะให้โอกาสในการเรียกตัวมาฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยแล้วก็หากทำผลงานดีโอกาสที่จะก้าวมาติดทีมชาติไทยก็ถือว่ามีไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้กองหน้าของทีมชาติไทยเนี่ยมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยครับซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นประโยชน์มหาศาลสำหรับวงการลูกหนังไทยอย่างแน่นอนนะครับส่วนนิสัยของจักรพงษ์เนี่ยจะปรับเปลี่ยนไปจากเดิมจากในอดีตมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ตัวเขานะครับหากพฤติกรรมดีโอกาสที่จะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ก็มีตามมาเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นคุยแป๊ปเรื่องบอลที่หยิบยกมาพูดคุยกันใน อี พี นี้หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ